สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาดูความหมายของลายมือแบบหนึ่ง ที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ใครที่มีลายมือแบบนี้ถือว่าโชคดีเลย เพราะเป็นสัญญาณของชีวิตที่จะเจริญก้าวหน้า ดวงชะตาชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แบบมั่นคงในระยะยาวครับ และลายมือนี้ก็คือเส้นอาทิตย์ที่เกิดขึ้นมาจากเส้นจิต หรือว่าเส้นหัวใจนะครับ แล้วก็มีเส้นอิทธิพลที่เกิดขึ้นมาจากเส้นจิตนี้ วิ่งขึ้นไปแตะกันกับเส้นอาทิตย์ทั้งสองข้าง เกิดกลายเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ขึ้น เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เกิดเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมขึ้นที่ตรงข้างๆเส้นอาทิตย์นี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมที่ตรงนี้แบบนี้นะครับ ถ้าใครลองดูฝ่ามือแล้วเจอลายมือแบบนี้ให้ยิ้มได้เลยครับ เพราะลายมือแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ ถ้าท่านใดมีลายมือแบบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกว่าเจ้าของมือเป็นคนที่จะค่อยๆไต่ระดับความสำเร็จขึ้นมาเอง ด้วยความพยายามของตัวเองนะครับ ไม่ใช่แบบฟลุก หรืออยู่ดีๆก็ปัง แต่จะเป็นคนที่พยายามทีละนิด เก็บเล็กผสมน้อย แล้วสุดท้ายก็สร้างเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างมั่นคงมากๆครับในช่วงวัยเด็กหรือวัยรุ่นอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมาก แต่พออายุมากขึ้น เริ่มเข้าสู่วัยทำงาน หรือวัยกลางคนขึ้นไปแล้วนะครับ ชีวิตก็จะเริ่มลงตัวมากขึ้นครับ ทั้งในเรื่องงาน เรื่องเงิน รวมถึงชื่อเสียง หรือการยอมรับจากคนรอบข้างด้วยครับ และที่พิเศษเลยนะครับ คือลายมือแบบนี้มักจะเกี่ยวกับชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร คนอื่นก็จะเริ่มเห็นคุณค่า เห็นความสามารถของคุณมากขึ้น เช่น ถ้าทำงานขายก็มีลูกค้าประจำ ถ้าเป็นงานออนไลน์ก็มีคนติดตามมากขึ้น หรือถ้าเป็นงานบริการก็จะมีคนชอบ เพราะมีความน่าเชื่อถือสูงครับ และส่วนในด้านการเงินก็ถือว่าดีนะครับ โดยเฉพาะหลังวัยกลางคนขึ้นไปแล้ว จะเป็นช่วงที่สามารถเก็บเงินได้เยอะขึ้นกว่าวัยก่อนหน้า ใช้เงินเป็นมากขึ้น แล้วค่อยๆ สร้างฐานะของตัวเองจนมั่นคง แบบไม่ต้องเร่งรีบ เรียกว่าช้าแต่มาชัวร์ครับ คนที่มีเส้นแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คิดดี รอบคอบ ไม่ใช่คนสุรุ่ยสุร่าย ชอบอะไรที่มั่นคง ทำให้ไม่ค่อยเจอปัญหาใหญ่ๆในเรื่องเงิน และยังสามารถประคับประคองชีวิตไปได้เรื่อยๆ แบบไม่สะดุดครับ ยิ่งพอปลายเส้นอาทิตย์วิ่งขึ้นไปยังโคนนิ้วนางอย่างสวยงามด้วยแล้ว ก็ยิ่งจะหมายถึงความสำเร็จที่เด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และชีวิตโดยรวมครับ ยิ่งอายุมากขึ้น ก็ยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นครับ กล่าวสรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครมีเส้นอาทิตย์ที่ขึ้นจากเส้นจิต แล้วเกิดกลายเป็นสัญลักษณ์คล้ายรูปสามเหลี่ยมเกิดขึ้นแบบนี้ ก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นลายมือของคนที่จะประสบความสำเร็จแบบมั่นคง ไม่ต้องรีบแต่จะประสบความสำเร็จแน่นอน และยังมีโอกาสมีฐานะดีร่ำรวยไปจนแก่เลยครับ ไม่ต้องกลัวจน ไม่ต้องกลัวล้ม เพราะชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นทุกๆปีครับ ครับ ส่วนถ้าใครมีเส้นลายมือแบบนี้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ